สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนูยูเคนะคะ เพื่อนๆค่ะ เทปนี้เนี่ยแชมจัดให้เป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับใครที่ยังสงสัยนะคะ เพิ่งมาติดตามกันเนี่ยก็นะคะ วันนี้เทปนี้แชมจัดให้เลยนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านนะที่เพิ่งมาติดตามกันที่หลังเนี่ยเราก็ส่งข้อความกันมานะคะ ถามว่าอยากรู้จักข้อมูลส่วนตัวของแชมนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คงคิดว่าเฮ้ยสงสัยว่าจะมาอังกฤษได้ยังไงนะคะ ทำอะไรอยู่ที่นี่นะคะ มีความเป็นอยู่ยังไง เพราะว่าเขาดูด้วยวิดีโอที่ผ่านๆนะคะ เราก็เข้าใจค่ะนะคะ ก็เพิ่งมาติดตามกันนะคะ วันนี้เทปนี้นะคะจัดให้เป็นพิเศษสำหรับ FC ใหม่นะคะ แต่สำหรับ FC เก่าที่ติดตามกันมานานนะคะ ก็ถือว่าฟังอีกครั้งแล้วกันนะคะ เพื่อนๆค่ะนะ เทปนี้จัดให้เป็นพิเศษเลยค่ะนะคะ ลูกคุณหนูยูเคคือใครค่ะนะคะ ฉลองใกล้ครบแสนซับแล้วนะคะเหลืออีกไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นเองนะคะ อ่ะค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ลูกคุณหนูยูเคคือใครนะคะ ลูกคุณหนูยูเคเนี่ยนะ หรือว่าแชมป์เนี่ยนะคะ แชมป์จริงๆแล้วพ่อแม่เรียกตั้งให้ก็คือน้องแชมป์นะคะ นะแต่เอาจริงๆน้องแชมป์เนี่ยก็คือปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ประเทศไทยนะคะ ปีที่แชมป์เกิดเนี่ยเป็นปี 28นะ2528 รู้สึกว่าเป็นปีที่ประเทศไทย ได้รับเหรียญนะคะเหรียญทองเยอะแยะมากมายเลยในการแข่งขันกีฬาซีเกมนะคะ เท่าที่จำได้ที่พ่อเล่าให้ฟังนะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ย พ่อกับแม่แชมป์เนี่ยก็คือเขาอยู่กันมานานนะคะ ตั้งแต่สมัยตอนแม่เรียนราม แล้วพ่อก็ขับสองแถวนะคะ แบบสมัยก่อนเลยขับรถสองแถวสองแถวเรียนรามนะคะ แต่ก็คือแม่มาจากครอบครัวที่ middle class นะคะ ครอบครัวดีมาจากทางใต้ส่วนพ่อเนี่ยก็ยากจนดิ้นรนไปนะคะ ก็คือมาเจอคนขับสองแถวแล้วก็เลยนะคะ นั่นแหละอยู่กินกันมาหลายปีนะคะ จนแม่เรียนจบรามแล้วก็มีลูกนะคะก็คือเขาพยายามที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะมีลูกหลายครั้งแต่มันมีลูกไม่ง่ายอะนะคะ กับการที่แชมป์เกิดมาก็เลยกลายเป็นน้องแชมป์ประกอบกับซีเกมด้วยก็เลยเป็นแชมป์นะคะ น้องแชมป์พออยู่ๆไปอยู่ๆมาจากน้องแชมป์เนี่ยก็กลายเป็นแชมเปญค่ะ แต่จริงๆอ่ะเวลาถ้าพ่อซะก่อนเนี่ยเวลาพ่อกับแม่เวลาเขาจะเรียกแชมป์เนี่ยเขาจะเรียกว่าลูกแดง ลูกแดงเนี่ยมันเป็นคำของคนไทยสมัยก่อนนะคะ ที่เขาเรียกเด็กเรียกลูกว่าลูกแดง ลูกแดงแต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่ค่อยมีละอ่ะเชฟทอมเข้ามาหน่อยค่ะนะคะ แสนสับสวัสดีก่อนเร็วที่รัก ลูกคุณหนูยูเคคือใคร ดูกล้องด้วยอายไม่เอาเจ็บเจ็บดูกล้องด้วย baby say hello quickly แล้วนี่นะคะก็คือโอ้ย I can't see your fan quickly แล้วนี่นะคะก็คือแฟนนะคะแฟนนะคะหรือว่าเชฟทอมนะคะเชฟทอมเนี่ยโอ้ยก่อนที่จะคุยกับลูกคุณหนูยูเคก่อนอ้ายรู้ความรู้จักของเชฟทอมเนี่ยก็คือแฟนนะคะอายุอ่อนกว่า10 ปีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟทอมเนี่ยอายุ25นะคะเธอจ๋า25 26 25ปีนี้ 26โอ้ยระวัง
เอ้ย
นั่นนะคะเชฟทอมก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกันที่มหาวิทยาลัยนะคะบางคนถามสงสัยเพราะว่าเพิ่งมาติดตามนะคงจะไม่รู้ ก็นะคะไม่ได้เจอกันที่บาร์ไม่ได้เจอกันในแอปอะไรทั้งนั้นทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าไม่ชอบเด็กอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวไว้มาฟังนะคะขอกลับมาที่คุณหนูยูเคก่อนเลอะเทอะไปเพราะอีผัวมันชอบเข้ามาสลวนนะคะโอเคเพื่อนๆนะคะนั่นแหละนะคะจบการศึกษานะคะมัธยมศึกษามัธยมต้นมัธยมปลายจากปทุมคงคานะคะส่วน ประถมเนี่ยชีวิตหักเหนะคะก็คือ เป็นเด็กกรุงเทพเกิดที่กรุงเทพบางยี่ขันนะคะ แล้วบ้านเนี่ยโดนสะพานพระราม8โดนเวรคืนปุ๊บนะคะซึ่งคุณขาชีวิตโดนเวรคืนปุ๊บเนี่ยมันไม่มีที่มันไม่มีที่แบบว่าเฮ้ยเราเป็นเด็กเราไม่สามารถเลือกได้นะคะพ่อก็เลยไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อที่จะ พาเรานะคะกับน้องชายเนี่ยไปอยู่ที่สมุทรปราการก็ไปประกอบอาชีพขับรถสองแถวนะคะส่งลูกเรียนนะคะนั่นแหละ ก็เลยได้กลายเป็นสาวสมุทรปราการนะคะก็พอตอนย้ายจากกรุงเทพตอนนั้นฉันก็อยู่ป.5 ละ พอตอนป.6 เนี่ยฉันก็ไปต่อสุดท้ายที่สมุทรปราการนะคะจำได้ว่าเป็นโรงเรียนรัฐบาลเพื่อนๆไม่อยากจะพูดเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยคือโรงเรียนรัฐบาลสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นโรงเรียนวัดเพื่อนๆแล้วทีนี้เนี่ย จากที่เราเคยเรียนโรงเรียนเอกชนน่ะนะคะศรีอุไรศรีอุไรใจองอาจรุ่นสามารถพร้อมพักสมัครสมานไปเรียนโรงเรียนวัดคุณขาช็อกค่ะเพราะว่าเขาใช้เด็กหั่นผักใช้เด็กก่ออิฐแบกปูนแล้วก็ลอกท่อนะคะด้วยกันเลยด้วยความที่เป็นเด็กที่ไม่ยอมไงเฮ้ยฉันมาเรียนฉันไม่ได้มาก่ออิฐฉาบปูนแล้วไม่ต้องมา manipulate ฉันไม่ต้องมาบอกฉันว่าเป็นเด็กดีจะต้องก่ออิฐฉาบปูนจะต้องหั่นผัก ฉันไม่ได้ labor จ้ะฉันก็เลยพาน้องนะคะกระโดดปีนรั้วออกนอกโรงเรียนจากนั้นเนี่ยก็เลยเชิญผู้ปกครองเชิญก็เชิญค่ะตั้งแต่อายุ 11 12 เนี่ยก็มีปากมีเสียงกับครูบาอาจารย์เพราะว่าไม่สนไงคะเรารู้ว่าไหนคือหน้าที่เรานะคะแต่กันนั้นเลยนะคะสังคมที่เติบโตมาคือคุณขากว่ามันจะฟูมฟักเราเป็นถึงปัจจุบันเนี่ยเราต่อสู้เราเจออะไรมาหลายอย่างนะคะนั่นแหละประถมจบตรงนั้นมามัธยมปทุมคงคาเนี่ยมีความสุขสุดฤทธิ์ค่ะ ปทุมคงคาเนี่ยนะคะโอ้โหมีความสุขสุดฤทธิ์ค่ะเพื่อนๆนะคะก็อย่างที่ทราบกันปทุมคงคาก็เป็นโรงเรียนอะไรก็ไม่ต้องถามแล้วนะคะเพราะว่าถ้า FC ที่ติดตามกันก็คงจะทราบดีว่าอะไรยังไงนะคะโอเคเพื่อนๆพอมาถึงเรื่องราวตอนที่เข้ามาอยู่อังกฤษเนี่ยมาอยู่ได้ยังไงนะคะชีวิตหักเหนะคะก็คือตอนที่เราจบมัธยมนะคะม.6 เนี่ยก็ได้โควต้านะก็คือตอนนั้นน่ะก็คือพอได้โควต้าปุ๊บไม่เอ็นแล้วไม่อะไรแล้วไม่ไปสอบแล้วเพราะว่าเรารู้ว่าเสียเวลานะคะเอาเวลาไป ทำอย่างอื่นดีกว่าช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานดีกว่าก็เลยโอเคเสร็จนะคะตรงที่เป็นโควต้าซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นโควต้าคณะออกแบบสิ่งทอนะคะ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะก็มีโอกาสได้เข้าไปเรียนราชมงคล นะคะกรุงเทพนั่นแหละด้วยโควต้าเขาเรียกว่าอะไรโควต้าเรียนดีหรือเปล่านะคะก็นั่นแหละด้วยเกรดเฉลี่ยนู่นนี่นั่นนะคะก็โอเคก็ไปอยู่เทคนิคกรุงเทพปุ๊บนะคะเรียนออกแบบสิ่งทอได้ปีหนึ่งด้วยความที่ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นระบบกับของการศึกษาไทยอะนะคะเราเห็นว่าระบบที่ใครชอบก็ชอบไปนะคะแต่ส่วนตัวของแชมเนี่ยก็คือดิฉันเนี่ยโดนคุกคามในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะในความที่เราเป็นเราใส่กระโปรงไปเรียนโดน อาจารย์เนี่ยก็คือนะคะ นั่นแหละบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะคะมีอยู่แค่ไม่กี่คนนะที่เขาแอนตี้เราแล้วรู้สึกว่าเราอึดอัดนะคะ กับสังคมแบบนั้นผู้ลากมากดีผู้ใหญ่ผู้น้อยกูก็คือคนนะ แล้วก็ไม่ได้ผิดระเบียบอะไรเพื่อนๆสมัยนั้นนี่คือหัวชนฝาเลยนะคะก็คือฉันจะใส่กระโปรงอ่ะแล้วจะมาให้ฉันตัดผมอะไรยังไงฉันเป็นของฉันแบบนี้แล้วนมฉันก็มีนู่นนี่นั่นคือมันไม่ใช่อ่ะสมัยก่อนอ่ะคือเข้าใจปะคือไม่ได้นะพวกโบราณหัวเต่าล้านปีดิฉันก็ไฟสุดฤทธิ์นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ผิดนี่ใช่ไหม อาจจะผิดจริตคุณนะคะกฎหมายทุกอย่างหรือว่าอะไรมันก็ไม่ได้ผิดใช่ปะอาจจะเป็นกฎของมหาวิทยาลัยสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยน้องๆรุ่นเนี่ยคุณสบายมากเลยถ้าเป็นรุ่นดิฉันนะคือคุณขานะคะน้องๆเนี่ยดิฉันไฟนะคะจน ตอน เรียนออกแบบสิ่งทอได้ปีหนึ่งอะนะคะจำได้เลยที่ไม่เคยลืมก็ ตอนนั้นเนี่ยเขามีเปิดคณะใหม่นะคะก็เป็นคณะออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่นี่ก็นะคะมีโอกาสได้ไป นะคะนั่นแหละ ย้ายก็ไปเรียนนะคะเป็นออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมของเทคนิคกรุงเทพรุ่นหนึ่งนะคะดิฉันเป็นรุ่นแรกค่ะนะคะเป็นอีป้ารุ่นแรกแต่ว่าไม่จบนะคะแต่ถ้าเด็กเป็นอุตสาหเป็นอุตสาหกรรมนะคะ ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมรุ่น2เนี่ยก็คงจะจำแชมป์ได้นะคะว่าแชมป์ก็คือหนึ่งในรุ่นพี่รุ่นแรกเนี่ยนะก็นะคะชีวิตก็อีกเช่นกันนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรานี่แบบว่าดราม่ามากเพื่อนๆตอนอยู่เมืองไทยชีวิตกูแม่งโคตรดราม่าเลยนะคะ ก็คือต้องออกจากมหาวิทยาลัยนะคะทั้งนั้นที่บอกว่าฉันก็ไม่ได้อยากจะออกหรอกนะคะก็เพื่อนฝูงก็ไม่ได้รู้เพราะว่าไม่ได้เล่าไงว่าที่บ้านมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะพอออกจากมหาวิทยาลัยปุ๊บนะคะก็นั่นแหละเพื่อนๆก็พอดีก็คือรู้จักรุ่นพี่รุ่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วก็มีรุ่นพี่นะคะพวกรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนที่เขาทำงานเป็นนางโชว์อะนะ นางโชว์พระประแดงนะคะก็คือแนะนำว่าเฮ้ยไม่ไปทำงานบาร์ล่ะนะคะทรงนี้ฝรั่งชอบก็เลยนะคะมีโอกาสได้ไปทำงานบาร์นะคะนั่นคือจุดหักเหจุดพลิกเปลี่ยนของชีวิตจำได้ว่าตอนไปบาร์ครั้งแรกเนี่ยก็คือนั่งรถเมล์สาย2ไปนะคะที่บ้านมีเงินติดทางครอบครัวอยู่แค่50 บาทเพื่อนๆค่ะไปด้วยใจแบบว่ากูไม่ได้อยากไปเลยแต่ว่าเงินแค่50 บาทฉันจะต้องทำยังไงให้ได้เอาไปต่อยอดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่บ้านก็นะคะลำบากจริงๆนะคะหนี้นอกระบบหนี้ในระบบหนี้ท่วมหัวนะคะแบบว่าชนิดหายใจไม่ออกเลยนะ <laughs> แล้วก็แบบว่าธุรกิจสองแถวเนี่ยมันไปไม่รอดมันไปไม่ดีแล้วอะนะคะด้วยความที่แบบว่าพ่อเราก็แก่ขึ้นนะตอนนั้นพ่อก็50กว่าค่ะนะคะ50กว่าๆนี่แหละเราร่างกายแกก็ไม่ค่อยแข็งแรงแม่ก็เป็นเบาหวานนู่นนี่นั่นนะคะเป็นสารพัดโรคกันทั้งพ่อทั้งแม่เลย เราก็เลยนั่นแหละเสียสละนะคะไปนั่นแหละสุขุมวิทนะคะบาร์แห่งหนึ่งไปเป็นดาวเต้นมอต้นลูกหลานคนจนนะคะนั่นแหละเพื่อนๆก็เริ่มมาจากจุดนั้นจริงๆค่ะแต่ก็คือตอนที่ไปเนี่ยเพื่อนๆค่ะ มันเป็นปมในใจนะคะจน บอกว่าเป็นปมในใจมากบอกตามตรงจนกว่าว่าเฮ้ยปมนั้นนะฉันแก้ไปได้ปมมันหลุดออกไปจนที่แชมได้จบมหาวิทยาลัยที่อังกฤษแล้วด้วยเกียรตินิยมด้วยนะคะทั้งป.ตรีแล้วก็ป.โทปมตรงนั้นมันหลุดไปเลยคือแต่ก่อนเป็นจิตมากบางทีแบบว่านั่งร้องไห้นอนร้องไห้นะคะเพราะว่าทำไมชีวิตฉันถึงไม่มีใบประกาศฉันถึงอยากเรียนแต่ฉันเรียนไม่ได้แต่พอเราติ๊กตรงนั้นไปเรารู้ว่า สิ่งที่เราคิดว่าใบประกาศมหาวิทยาลัยเนี่ยมันไม่ได้สำคัญไปมากกว่าประสบการณ์ชีวิตนะคะ เพราะว่าคนไทยเราอะยึดติดเกี่ยวกับว่านี่แหละคือสิ่งชั้นสูงนี่แหละคือสิ่ง เป็น achievement ที่เลิศที่สุดแล้วของชีวิตคือการได้จบมหาวิทยาลัยคือการได้รับใบปริญญาจากนะคะ ผู้ที่ ทรงคุณวุฒิหรือว่านะคะชั้นสูงนู่นนี่นั่นคุณขานะคะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ประสบการณ์ชีวิตนะคะประสบการณ์การทำงาน คือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วในชีวิตไม่ใช่ของที่มาบอกว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่น no ค่ะนะคะจากชีวิตตัวฉันเองนะคะ นั่นแหละเพื่อนๆชีวิตก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะเจอทั้งเสือสิงห์กระทิงแรดนะคะ แล้วนั่นแหละ ก็มาเจอกับสามีนะคะคนแรกนั่นแหละเป็นคนที่พาเรามาอยู่อังกฤษ พอเจอกับสามีคนแรกปุ๊บนะคะก็คือตอนแรกเขาก็เป็นฝรั่งที่เป็นอาจารย์อยู่ที่เมืองไทยอะนะคะ แล้ว นั่นแหละเขาอยู่ พักอยู่ซึ่งเป็นโรงแรมก็ใกล้ๆ กับบาร์เพื่อนๆนะคะวันนั้นเขาก็มากับเพื่อนเขานะคะผ่านมาหน้าบาร์อีนี่ก็นั่งรออยู่หน้าบาร์นะคะเพราะว่าเขาก็จะมีเด็กเต้นไงก็ได้เต้นไปส่วนอีนี่ก็ชอบออกมานั่งเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่ถึงฟอร์เราไงเสร็จแล้วทีนี้ฟอร์คนเนี้ยผัวเก่าผัวคนแรกเนี่ยเดินผ่านก็เห็นเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยถูกชะตาถูกอะไรก็บาร์ไฟไป นะคะก็เลยแบบว่านั่นแหละก็เลยจากตรงนั้นก็เลยเขาก็รู้สึกดีกับเราแล้วเขาเห็นว่าแล้วทำไมอีเด็กคนนี้ฉลาดจังซึ่งไม่เหมือนกับสาวบาร์ทั่วไป นางบอกว่านางจำได้ค่ะประโยคแรกที่แชมถามนางคือคุณคอมคุณมีแรมกี่คือถามแชมถามเขาว่าเขามีแรมกี่กิกกี่จิกอะเพื่อนๆ คือเราลืมไปแล้วนะตอนนั้นด้วยความที่เรายังเด็กนะเพื่อนๆ18 19อะ เขาบอกว่านั่นแหละเขาประทับใจตรงนั้นนะคะนั่นก็เลยเป็นเหตุหนึ่งนะคะที่แบบว่าจาก ชีวิตตรงนั้นเนี่ยพอมาอยู่ด้วยกันก็เลย นะคะก็เลยได้ตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่ อังกฤษนะคะเพราะว่าตอนนั้นเราคิดว่าเฮ้ยชีวิตฉันเนี่ยถ้าฉันอยู่เมืองไทยมันไม่มีอะไรรับรองด้วยความที่เราเป็นสาวสองเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยกฎหมายอะไรมันก็ไม่ได้รับรองถึงแม้ว่าบางท่านบอกว่าโอ้เมืองไทยสบายที่สุดแล้วแต่สิ่งที่มันสบายเหนือกว่านั้นก็คือการที่เราได้มีกฎหมายรับรองนะคะนู่นนี่นั่นให้ถูกต้องทุกอย่างตามกฎหมายก็เลยตัดสินใจย้ายมาอยู่อังกฤษนะคะแต่เดี๋ยวก่อนคอนเสิร์ตหน้านั้นคือดิฉันก็ถามตั้งคำถามเป็นคนชอบตั้งคำถามเยอะมากแม้กระทั่งเป็นกะหรี่อยู่บาร์นะคะ ก็เรียกอยู่เรียกกะหรี่เลยเรียกเป็นเด็กเต้นเถอะนะคะดิฉันก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยแล้วอีเงินที่บาร์จะต้องบังคับให้เด็กที่ทำงานเนี่ยจะต้องโดนออฟนะคะก็โดนออฟก็คือแขกเอาไปปี้นั่นแหละเพื่อนๆหรือว่าเอาไปกินข้าวเอาไปเย่เย่มารุโกะหรือเอาไปยังไงก็ได้นะคะ เขาจะมีการบังคับนะคะสมัยก่อนรู้สึกว่าจะบังคับเดือนนึงเนี่ยจะต้องให้ได้8หรือเปล่า8 8นะคะน่าจะเป็น8ก็คือ8ครั้งอ่ะเพื่อนๆแล้วแขกจะต้องจ่ายไป8ครั้งเนี่ยเอาเงิน600บาทคูณไปสินะคะ6 8 48 4,800ค่ะนะคะแล้วค่าเงินเดือนนะคะเด็กเนี่ยจะอยู่ที่ 8,000 นะคะได้กับได้ค่ะแล้ว EE ที่ฝรั่งจ่ายเนี่ยเพื่ออะไรแล้วสมัยนั้นเนี่ยก็คือความแตกต่างของเราคือเราตั้งคำถามเลยนะเงินตรงนั้นไปไหนใครคือคนที่ได้ส่วยตรงนั้นนะคะมันเป็นระบบ นู่นนี่นั้นหมดเลยเพื่อนๆแล้วแบบว่าดัดจริตมากบอกประเทศไทยไม่มีโสเภณีกูนี่ตีนยันฝาเลยนะคะดิฉันก็คือ เริ่มต้นมาจากจุดนั้นค่ะนะคะพอมาอยู่อังกฤษปุ๊บเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปก็มีแต่สิ่งดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ก็ มาแรกๆเนี่ยเพื่อนๆบอกตามตรงว่าก็ลำบากเพื่อนๆก็นะคะเพราะว่าทุกอย่างใหม่หมดภาษาอังกฤษก็คืออย่างที่บอกไปภาษาค่อยเนี่ยไม่ได้แบบว่าฟุตฟิตฟอร์ไฟนะคะสำเนียง accent นะคะ pronunciation อาจจะไม่ได้เหมือนฝรั่งเหมือนที่บางท่านที่คิดว่าตัวเองคุณเป็น elite นะคะเป็นผู้รากมากดีนะคะจบมาจากโรงเรียน ฝรั่งนะคะดิฉันนี่จบมาจากโรงเรียนไทยค่ะนะคะก็มาเรียนรู้เอง นั่นแหละนะคะก็คือว่าเราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อนๆโอ้โหกว่าจะเรียนมหาลัยได้เพื่อนๆ
I go to gym, baby.
โอเค baby I follow you yeah
Yeah.
leave the key with me baby.
You got one, haven't you?
No I haven't. ก็นั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็สู้นะคะไม่เคยย่อท้อเลยกว่าจะจบ มาได้นะคะกว่าจะนู่นนี่นั่นมาได้แล้วที่สำคัญเพื่อนๆแม้กระทั่งเนี่ยการที่จะได้เป็น สัญชาติบริติชเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ต้องสอบอยู่แล้วนะคะแล้วมันไม่ได้มีใครมาชีตมาทำให้เราได้นะคะฉันเชื่อว่าสภา UK แล้วก็ใครหลาย ๆ ท่านก็คงจะทราบกันดีว่าเราจะต้องสอบ Life in UK กว่าเราจะได้ British Passport เนี่ยมันก็คือพื้นฐานภาษาอังกฤษเนี่ยคือคุณจะต้องอ่านออกเขียนได้อยู่แล้วอะนะคะในระดับก็ระดับหนึ่งด้วยความที่แบบว่าเฮ้ย Life in UK Test เนี่ยเราเนี่ยฉันเป็นคนโชคดีที่ความจำฉันดีมากในเรื่องของ detail อะนะคะในเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยฉันเป็นคนโชคดีแล้ว Life in UK เนี่ยมันจะมีคำถามที่เกี่ยวกับว่าประวัติศาสตร์ค่อนข้างเยอะนะคะการเปลี่ยนแปลงการปกครองนู่นนี่นั่นผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะโหวตได้เมื่อไหร่นะคะนู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็คือเราโชคดีไงมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ถูกโจทย์นะให้มาบวกลบคูณหารเป็นคณิตศาสตร์หัวอีฉันก็ไม่ไปค่ะนะคะแล้วรู้ไหมว่าดิฉันสอบ Life in UK ตั้งแต่ยัง มีแค่วีซ่าติดตามก็คือเข้ามาคือคุณสามารถไปสอบได้อะนะคะ ไปสอบได้เลยตอนนั้นเนี่ยนะคะ นั่นแหละเพื่อนๆตอนนั้นมันยังไม่ได้วีซ่าถาวรเลยนะก็คือไปสอบไว้ก่อนก็คือสอบได้นะคะสอบผ่านก็คือโชคดีมากค่ะนะคะด้วยแบบว่าเฮ้ย เป็นอะไรที่ถูกจริตเราอะแต่ว่ากว่าจะเรียนมหาลัยได้แม่เจ้า IELTS นะคะคือแทบตายนะคะเหือกระซากลาดกระเซ็นค่ะนะคะเลือดสาดเลยเพื่อนๆโอ้โหต้องไปนั่งเรียนนู่นเรียนนี่นะคะ แล้วก็เยอะเพื่อนๆกว่าจะผ่านกว่าจะได้ไว้เดี๋ยวค่อยคุยเทปหลังนะคะก็นั่นแหละจนมาได้เรียนมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็มี จบสาขาศิลปะนะคะด้วยเกียรตินิยมอันดับ1 2ใบนะคะปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทค่ะจากมหาวิทยาลัยคิงสตันนะคะ FC ที่ติดตามกันก็คงจะทราบกันดีว่าฉันจบมหาวิทยาลัยจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเราก็รู้ว่าบางท่านที่จิกกัดเราอ่ะบอกว่าจบปลอมหรือเปล่าด้วยสำเนียงภาษาอังกฤษเนี่ยมันฟังแล้วดูมันไม่เหมือนคนที่ educate นะคะมาจาก English University แต่กูจบจริงมึงกูจบจริงกูจบศิลปะกูไม่ได้จบ วรรณคดีกูไม่ได้จบเอกภาษาอังกฤษนะคะสิ่งที่ฉันเรียนคือศิลปะแล้วคณะศิลปะเนี่ยมัน คือเข้าใจป่ะศิลปะนะ นะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะคะ จนปัจจุบันเนี้ยด้วยสถานการณ์โควิดนะคะตกงานค่ะแต่ก่อนก็ทำงานอยู่ museum อยู่ดีๆแต่ว่าก็คือดัดจริตไงอยู่ V&A อยู่ดีๆออกจ้าก่อนอีโควิดล็อกดาวน์ดัดจริตไปออกไงเพราะว่า อะไรรู้ไหมเห็น museum ใกล้บ้าน museum ใกล้บ้านก็คือเปิดรับพนักงานแล้วทีนี้เขาเรียกตัวแล้วเธอเขาเรียกตัวไปสัมภาษณ์แล้วแต่อีวันที่ไปสัมภาษณ์วันที่จะไปสัมภาษณ์เนี่ยทาง museum โทรมา บอกว่ารัฐบาลประกาศ ไม่มีกำหนดก็เลยแป้วค่ะจนปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะอยู่บ้านนะคะเป็นมาดามสมใจอยากก็ไม่ได้สมใจอยากหรอกนะคะเพราะว่า กินเงินของตัวเองนะคะ เห็นแบบนี้บางคนนะคะ ด้วยความที่เห็นว่าอยากจะสบายจังเลยก็คิดว่าทำยังไงอยู่บ้านเฉยๆได้บ้าง ก็คือกินก็มีเงินเก็บส่วนตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็เงินจาก YouTube แล้วก็นะคะ เอาเงินหลาย ๆ อย่างเนี่ยบางทีเนี่ยเพื่อนๆเราก็ไม่จำเป็นต้องไว้บอกหมดหรือเปล่าเราก็มีการลงทุนนู่นนี่นั่น ซื้อนู่นนี่นั่นบ้างขายนู่นไปนะคะ ซื้อนี่มานะคะ นั่นแหละเพื่อนๆขานะคะ ก็ปัจจุบันนี้ก็ถามสิว่าเดือดร้อนไหมก็บอกตามตรงว่าไม่ได้เดือดร้อนค่ะชีวิตก็ยังอยู่ดีกินดีนะคะ อยากซื้ออะไรก็ช็อปก็ช็อปแหลกเหมือนกันนะคะช็อปช็อปทีก็เป็นหลายค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นแบบนี้อีป้าก็ช็อปเยอะเหมือนกันเด้อนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีลูกไงเออเราก็คิดว่าชีวิตของเราเนี่ยคือการใช้ชีวิตเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มีความสุขแค่นั้นพอนะคะ นั่นแหละเพื่อนๆนะคะ จนเป็นลูกคุณหนูยูเคเนี่ยแหละเออลูกคุณหนูยูเคคือแค่ชื่อเฉยๆนะคะของฉันเองเพราะว่าฉันเป็นคนที่แบบว่า character แบบเนี้ยเพื่อนๆเข้าใจป่ะเรามีความทะเล้นเรามีความแบบว่าฉันไม่อยากโตอ่ะฉันอยาก naughty ฉันอยากเป็นเด็กอ่ะเออเพราะว่ามีมาดามเยอะแล้วมาดามนี่นั่นมาดามนี่นั่นมาดามนู่นมาดามนี่นะคะ หลายช่องแล้วก็คือฉันทำไม่ได้ ฉันเป็นไม่ได้ ฉันไม่ใช่จริตมาดามนะคะ จริตของฉันก็คือคุณหนูค่ะนะคะ คุณหนูที่มีความอิสระ เชื่อไหมว่าใครๆก็อยากเป็นเด็กค่ะ นั่นแหละคือตัวตนของแชมนะคะแชมเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยฉันชอบความอิสระ ฉันชอบอะไรที่แบบว่าไม่ตึงเครียดเกินไป แต่บางครั้งก็มีดราม่าเพราะว่าชีวิตมันก็หลีกดราม่าไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ แค่นั้นแหละพูดแล้วเหนื่อยค่ะ ลูกคุณหนูยูเคก็แค่นี้แหละนะคะ เพราะว่า มีหลายท่านที่อยากจะ รู้ข้อมูลส่วนตัวของแชมบอกไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เพิ่มไปดูได้คลิปก่อนๆแล้วก็นั่งไล่ดูก็เกือบเกือบพันคลิปเหมือนกันนะคะ ไล่ดูได้นะคะเล่าไม่รู้จะเล่าไปหมดยังไงแล้วอะเพื่อนๆเราก็เข้าใจว่าเพราะว่ามีหลายช่องที่นะคะ เราไม่รู้ว่าจริงปลอมเท็จอะไรยังไงแต่สุดท้ายแล้วก็เลือกเลือกเอาเพื่อนๆนะคะเสพเสพเอานะคะ เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่เขาไม่จำเป็นต้องมานั่งเล่าว่าเขาผ่านเขาเจออะไรมาบ้าง แต่บอกไว้ก่อนว่านะคะ ช่องดิฉันเนี่ยไม่ใช่ช่อง commercial เพราะว่าเงินจาก YouTube มันน้อยนิดค่ะนะคะ มันใช้ไม่พออะไรเลย มันไม่ มันเอาบอกตามตรงนะ มันตกเนี่ยก็จะประมาณแค่ 200 กว่าดอลแค่นั้นมันไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ที่อังกฤษเนี่ย200 กว่าดอลเนี่ย ปังปุริเย่สุดเนี่ยก็ 400 ดอลแต่มันไม่ใช่ขนาดนั้น เพื่อนๆมันไม่ใช่ทุกเดือนมันจะอยู่ที่ประมาณ 200 ดอลนะคะ326 บางคลิปก็ติดเหลืองก็มี 326 ก็ประมาณ 6,000 บาทนะเออเมืองไทยอาจจะอยู่ได้แต่อังกฤษอยู่ไม่ได้นะคะ ก็คือเป็นเงินจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตบ้านฉันก็ไปเท่าไหร่ละอินเทอร์เน็ตฉันเป็นคนจ่ายเองนะคะ ไม่ใช่เชฟทอมอินเทอร์เน็ต ทีวีเนี่ยบ้านฉันก็ปาไป 50 ปอนด์แล้วเพื่อนๆคิดดูดิ มันจะเหลืออะไรเยอะแยะเพื่อนๆนะคะ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนชอบคุยไงเพื่อนๆ การที่เราได้ทำคลิปเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีความสุขแล้วฉันได้แชร์เรื่องราวนะคะ แล้วก็สะท้อน ให้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างในสังคมนะคะแห่งความปลอมค่ะนะคะ ปลอม แค่นั้นแหละ แปลกเนาะคนเราปลอมเยอะค่ะนะคะ เหนื่อยค่ะพูดแล้วก็เหนื่อยนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่านะคะมีความสุขจริงๆนะคะที่ได้มาทำคลิปนี้แล้วก็ได้มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะสำหรับทุกท่านที่ยังเป็น FC กันเหนียวแน่นนะคะนะถ้าเป็น FC จริงๆก็คงจะทราบดีว่า แชมเป็นคนยังไงอะไรยังไงนะคะแค่นี้ละเพื่อนๆ love you all นะคะจุ๊บๆนะคะแต่สำหรับเชฟทอมเนี่ย บอกไปแล้วมันไปเล่นยิมมาแล้วไปว่ายน้ำมาแล้วก็คือรุ่นน้องจริงๆซึ่งไม่ได้มีจริตที่จะอยากได้กินเด็กเลยเพราะว่ารู้ว่าเด็ก คบเด็กมันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆนะคะ การคบเด็กเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณจะต้อง plan ให้ดีคุณจะต้องนะคะมีเงินที่จะสามารถ support อะไรได้ด้วยแล้วต้องสอนเขาด้วยโอ้ นะคะแต่ว่าเด็กฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเด็กไทยที่จะต้องไปเปย์ให้มันหมดนะคะเพียงแต่ว่าสำหรับแชมนะตรรกะของการชีวิตคู่คืออะไรที่เราช่วยกันได้เราก็ช่วยกันแค่นั้นจบค่ะเพราะว่าดิฉันผ่านจุดที่เขาเรียกว่าจุดลำบากมาแล้วนะคะดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรหรือว่าไปอยู่กับใครถ้าเราไม่ได้มีความสุขแค่นั้นจบค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราไปฝืนใจตัวเองความสุขมันจะหายไปไหนชีวิตฉันก็ไม่อยู่กับความ ทุกข์อะค่ะ เลือกอะไรก็ได้แต่ที่มีความสุขเพื่อนๆแค่นี้แหละนะคะไป